สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเวฟ6ล้อซิ่ง นี่คัสซี ขัด ถอดตรง กำลังขัดคัสซีเตรียมทาสี นี่ครับกระดูก ใช้อย่างนี้เลย นี่ครับ ใส่กระดูกรับ4ตัว มีตัวหนึ่ง อันนี้ล้างหน้า4นี่ล้างหน้า4นี่หน้า3กว้าง1.75 เมตร ยาว3 เมตร ความสูง 1.35 เมตร กำลังขัดคัสซีพ่นสีใหม่ เตรียมทำสีทำอะไรใหม่ <laughs> ตามกาลเวลาคัสซีเก่า รถใช้20 ปีแล้วซื้อต่อมา ถือว่าคัสซีก็พอใช้ได้ ไม่ถือว่าน่าเกลียด มือขัด โอ้ช่างเชื่อม สุดยอดในการทำอยู่แล้วคนนี้ เกียร์พ่นสี ตัดเหล็กรางหน้าสี่ ซับกระดูกคัสซีอีกครับ นี่วัดไว้แล้วจะซับมันตัวเนี้ย ซับอีก1 2 3ตัว มาตัวท้ายครับจะซับเนี่ย จะซับมันตัวเนี้ย ซับมันตัวเนี้ย นี่แหละ อีก3ตัว เตรียมการตัด คัสซีเก่าไม่มีปัญหาอาศัย แน่นๆ ทำให้มันแข็งแรง เชื่อมดามอันนี้ไม่ดีดามใหม่ นี่ครับทำที่กัน ความร้อน ทำกันความร้อน ของเครื่อง นี่ครับเกียร์ เป็นเกียร์ Toyota BU4 เกียร์ครับ เบรกจะอยู่หน้าเพลา เนี่ยสายเบรกเนี่ย ครับสายเบรก เบรกจะอยู่หน้าเพลาเลย สี่เกียร์ เราจะได้เรียงแหนบใหม่ อัดเข้าไป นี่เอามาแล้วนี่ ซื้อมา1,000เราจะได้ไล่เชื่อม เนี่ยไล่เชื่อมใหม่อีกรอบ เชื่อมไล่ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ไล่อีกรอบ นี่ที่ใส่เหล็กฉากดามไว้อีกดามเสา งานเชื่อมก็จะประมาณนี้ครับ งานเชื่อมเอง นี่ครับเชื่อมพื้น พอได้ไหมครับ นี่ เชื่อมเอง อันไหนพอทำได้ก็ทำเอง นี่รอยเชื่อม อันนี้แท็กไว้เฉย อันนี้ยังไม่ได้ไล่ใหม่อีกรอบ นี่ครับ ไม่เน้นสวย เน้นแข็งแรง นี่ครับ หูค้ำแหนบบน ตัดออกทำใหม่ นี่ตัดออกแล้วต่อใหม่ต่อยาวมันตัวนี้เลย จะต่อยาวมันตัวนี้ นะครับจะต่อมาค้ำแบบนี้ แบบตัวหูแหนบ ขัดสีเรียบร้อย โอ้มืด ขัดเรียบร้อย รอทา เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า รอชมคลิปหน้าคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ